ยัง
อะไรอ่ะ
มา
เอาไหม
มาหน่อย
เอาไหม
มา
ไหมไหวไหม
หลบได้ยังเก่งกา
ไหวไหม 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 ไหวไหม
มา
ออกแล้วไป 1 2 3 4ออกแล้วเฮ้ย
ตกกะโหลกอ่ะ แหม
โอ้ย มา
ว่า
เฮ้ย
อะไร
โอ้ย
ไหวไหม หลบดิ
อีฟหายครับอีฟหายอีฟหาย
ทางมวยปล้ำนะครับหลบทางมวยปล้ำนะครับ
อีฟหายเลย
เฮ้ยเข้ามาปั้มข้างในเฮ้ย
หลบทางมวยปล้ำนะครับ
แล้ว ล้มครับล้ม
หนึ่ง
ว่า
สอง
หลบไม่ได้ครับ
สาม
ชนะครับ
ไหวไหม
บ้า
โอ้ยอีกแล้ว
หนึ่ง สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สอง
โอ้ย
นี่ ไม่เท่าไหร่ดีกว่ากูมา
เฮ้ย เม
หนึ่งปีไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย อีกกระจอกเอ้ย
โอ้ย double เลย double เลย
อูมา
มา
อูมาอูมา
กูมา
อูมาอูมา
จ้ะ จ้ะจ้ะนะ
มาลุกเร็วมาไหมครับ
ตอนนี้บนเวทีมีคนเจ็บ3 คนนะ กรรมการด้วย กรรมการด้วย มา เอ้ยโอ้ย เอาเลยมา
ไป
ดูแล้ว เฮ้ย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 
ไหวไหม ยอมไหม ยอมไหม
เอาเลย เฮ้ย มันใจมันใจ
แล้วก็ถึงเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
คน
ปันใจ 29 29เอาเลย
ยอมไหม มีนัดยอมไหม
ครับ
พี่นัทอุ้ยกูมา
ไหวไหม
โอ้มา
สู้เขา พี่นัทยอมไหม ยอมไหม ไหวไหม
ไม่ยอมไม่ยอม
มา นิดเดียว
พี่เมย์ชื่อแม่
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยังไงครับ
เอาเลยต่อต่อเลย
ไปต่อครับ แม่
โอ้มารู้
เดี๋ยวไป
มา
โอ้มา
พี่น็อต ได้เป็นสเป
มาไอ้อ้วน
จบ
โอ้ยโอ้ย
P-NUTZ
มา
พี่นัท
อย่างนี้มันก็ต้องท่าเดียวเท่านั้นดิวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
รอเลย
เฮ้ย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 
แกไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่
ไม่เหมือนที่คุยไว้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
อาจจะยังนะ
ยัง ยับไปยับไป ไป
ยัง
อ่ะเยอะอยู่นะ
เย้
เอาอีก
มา
โจ
ไม่ยอมจบไม่ยอมจบ
จบด้วยโอ้โห
ได้
เขาไม่จบอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไงก็ไม่จบอยู่แล้วเพราะคนนี้เดี๋ยวต้องคุย
เออท่ายอด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอาเลย
ปีเตอร์พี่นัท
เอาเลย
และผู้ชนะ